ครับสวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้จะพามาซ่อมหลอด แอล อี ดี ครับที่มันขาด พังไปหมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาซ่อมกันเลยครับ ไอ ซ่อม ไฟ แอล อี ดี ครับ ว่าซ่อมยังไง ก็ใช้ตัวนี้ครับนี่ เป็นหม้อแปลงชาร์จไฟครับ แล้วก็ปรับ สิบสอง โวลต์ไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับก็มี ไอ้ที่เชื่อมตะกั่วนะครับ อันหนึ่ง นี่ครับปรับ สิบสอง โวลต์ไว้ครับ นี่ครับ ก็ วิธีเช็คก็ เห็นเห็น ไอ้นี่ไหมครับ มันจะมีเป็นเป็นร่องอยู่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับมันจะเป็น สามหลอดมันจะมี ขั้วอยู่ครับนี่ สามหลอดจะมีขั้วทีนึงครับ นี่ครับมันจะมีขั้วสามหลอดมีขั้วสามหลอดมีขั้วครับ นี่ครับ แล้วคราวนี้ สามหลอดแรกนี่มันขาดครับ มันก็เลยทำให้หลอดอื่นพังไปหมดเลยครับไม่ไม่ได้พังนะครับมันจะไม่ติดเลยครับคือมันจะตัดเลยครับก็เราวิธีเช็คก็ เราจะเอา ไอ สายหม้อแปลงชาร์จไฟนี่ครับ มาจิ้มใส่ตรงตรงขั้วครับนี่ครับขั้วต่อไป จิ้มใส่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเอาใส่แบบนี้ครับแดงก็ใส่บวกดำก็ใส่ลบครับใส่ไปเรื่อยจนจนกว่าไฟมันจะติดครับ ครับนี่แล้วครับเราก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็หลอดนี้มันก็พังไปแล้วนะครับ นี่ครับไล่ไปตาม ไอ้ นี่ครับ ที่มันเป็น สามสามหลอดมันจะเป็นขั้วทีหนึ่งครับ นี่ครับผมคิดว่าพังไปแล้วนะครับ หลอดนี้ครับ ก็ลองเอามาซ่อมดูครับ ก็เดี๋ยวขอเช็คก่อนครับ โอเคครับ ก็ นี่ครับ ตัดออกจากตรงนั้นครับ ไอ้สามหลอดแรกครับ ที่มันมีปัญหาครับ มันก็เลยทำให้หลอดอื่นไม่ติดเลยครับ นี่ครับผมตัดออกแล้วครับ นี่ครับยาวครับ ก็ เดี๋ยวลองดูครับ ว่ามันจะติดไหมครับ ก็เช็คดูแล้วสามหลอดนี้ครับที่มีปัญหาครับ เดี๋ยวลองใส่ดูครับ ติดครับ นี่ครับกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ นี่ครับตัวปัญหาครับ คือสามหลอดแรกนี่ครับ นี่ครับ หลายคนก็คิดเห็นไฟมันขาดก็คิดว่ามันขาดหมดครับ ก็โยนทิ้งเลยครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ขาดหมดนะครับ บางทีมันขาดแค่หลอดหนึ่งอย่างนี้มันก็ทำให้หลอดอื่นไม่ติดเลยครับ นี่ครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะสั้นลงครับ นี่ครับ ก็ใช้ตัวนี้ครับ ต่อสายเข้าไปครับ ต่อต่อขั้วทำขั้วตรงนี้ครับ ทำขั้วตรงนี้ครับ ก็โอเคครับ ก็ไฟที่พังไปแล้วครับ แค่มาเช็คดูครับว่ามันขาดตรงไหน เราก็ตัดตรงนั้นออกครับ ก็ต่อใหม่ก็ใช้ได้เลยครับ ก็ได้ไฟกลับมาใช้เหมือนเดิมครับ เกือบโยนทิ้งไปแล้วนะครับนี่ ก็ใช้ได้ครับ